ผู้บัญชาการภาค ห้า นำเจ้าหน้าที่เปิดแถลงรวบแก๊งสกิมเมอร์ต่างชาติปลอมบัตรและเข้ารหัสตระเวนกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม อำเภอสันกำแพงเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรหรือ Field Day ต้อนรับฤดูการผลิตใหม่ชู สิบเอ็ด ฐานเรียนรู้หนุนนโยบายรัฐส่งเสริมเกษตรกรมีรายได้ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สวนสัตว์เชียงใหม่จัดทำบุญฉลอง สามสิบเก้า ปีเตรียมจัดกิจกรรมคืนความสุขแก่ประชาชนเต็มที่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สี่ แห่งนี้นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวัน วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผมพัชรพัฒน์ธนสินวรนันท์และทีมงานก็จะนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ ทางตำรวจเนี่ยได้มีการจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาตินะครับที่ได้มีการตระเวนนะครับแฮ็กรหัส นะครับแล้วก็ใช้บัตรปลอมเนี่ยพร้อมกับรหัส ไปกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำเงินเนี่ยไปใช้ในกระบวนการนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจภาค ห้า นะครับนำเจ้าหน้าที่เปิดแถลงรวบแก๊งสกิมเมอร์ต่างชาตินะครับที่มีการปลอมบัตรและเข้ารหัสตระเวนกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการภาค ห้า พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอภิวัฒน์ชัยศรีสุด ผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ ได้ร่วมกันเปิดแถลงข่าวการดำเนินการจับกุมตัวผู้ต้องหาซึ่งประกอบด้วย นายไมโคราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายโอเรซิอายุ สามสิบ ปี และนายเซอร์ฮิลอายุ ยี่สิบแปด ปีพร้อมของกลางเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์รวมถึงเครื่อง skimmer และบัตรอิเล็กทรอนิกส์อีกกว่า หนึ่งร้อย ใบ และเงินสดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมดำเนินคดีข้อหาใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมอันได้มาโดยรู้ว่าเป็นแหล่งที่ทำปลอมหรือแปลงขึ้น ในการที่จะน่าเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน โดยพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการภาค ห้า เปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับการประสานจากธนาคารหลายแห่งว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติตระเวนกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม ในกรุงเทพมหานครก่อนที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนจะหลบมาที่จังหวัดเชียงใหม่และก่อเหตุซ้ำ ซึ่งตำรวจได้จับตาดูพฤติกรรมพบทั้งสามคนจะมารวมตัวกันที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อดำเนินการและกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารต่างๆ ทางเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มและไปค้นในห้องพักของแต่ละคนก็พบของกลางพบของกลางเป็นจำนวนมาก จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าจะมีนายใหญ่อยู่ที่ประเทศยูเครนส่งรหัสมาตามโปรแกรมแชท จากนั้นพวกตนจะนำรหัสข้อมูลใส่ในบัตรเปล่าที่เตรียมมาและตระเวนกดเงิน แต่พวกตนให้ข้อมูลมากกว่านี้ไม่ได้เพราะจะทำให้ครอบครัวไม่ปลอดภัยเนื่องจากหัวหน้าเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนหาข้อมูลและมูลค่าความเสียหายรวมถึงเพื่อนร่วมขบวนการเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ครับการแก๊ง skimmer นะครับก็มีมานานนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับวิธีของเขาก็คือการแฮ็กข้อมูลรหัสนะครับมันนำใส่บัตรเปล่าแล้วก็เอาบัตรเนี้ยที่มีข้อมูลเนี่ยเอาเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็ไปกดเงินนะครับเพื่อนำเงินเนี่ยมาใช้หรือว่านำเงินเข้าองค์กรนะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรต่อไปก็ตามซึ่งองค์กรนี้น่าจะเป็นองค์กรใหญ่เลยทีเดียวเพราะจากการให้ข้อมูลของผู้ต้องหาเนี่ยจะทราบว่า ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้มากเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวที่อยู่ที่ประเทศของตนเนี่ยไม่ปลอดภัยแปลว่า เจ้าของขบวนการเนี่ยเป็นผู้อิทธิพลมากเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะป้องกันตรงนี้ได้นะครับก็คือสามารถป้องกันได้ง่ายๆโดยการที่มันเปลี่ยนรหัสบ่อยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ารหัสเนี่ย เวลาเราตั้งเราตั้งง่ายๆหรือตั้งเลขที่เราจำง่ายนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า เทคโนโลยีมันก้าวไกลนะครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองโดยการที่ เปลี่ยนรหัสบ่อยๆนะครับอาจจะหาเลขที่เราคุ้นเคยนะครับเปลี่ยนบ่อยๆมากๆหรือไม่ตอนนี้เราเรามีมือถือเนี่ยตอนนี้มือถือที่เป็น Android หรือว่า iPhone เนี่ยตอนนี้มันจะมีบันทึกข้อความนะครับง่ายๆก็เวลาเราตั้งรหัสใหม่ก็บันทึก การช่วยจำนะครับว่าตั้งรหัสอะไรไปนะครับและการเข้ามือถือของเราเนี่ยก็ตั้งรหัสอีกทีนึงนะครับผมเพื่อที่จะเวลามีใครมาหยิบโทรศัพท์เราก็ไม่สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของตนเองนะครับเพราะว่าตอนนี้วิวัฒนาการนะครับมันก้าวไกลไปเยอะเราก็ต้องตามไม่ทันนะครับฉะนั้นผู้ร้ายหรือว่า ผู้ก่ออาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาก็จะตาม พัฒนานะครับมีการพัฒนาตามเทคโนโลยีที่มันก้าวไกลกันมากขึ้นนะครับเราก็ต้องก้าวไกลถึงแม้จะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยในเงินหรือว่าทรัพย์สินของท่านนะครับก็ นำนำเอาทริคตรงนี้ไปใช้กันได้นะครับผมสำหรับข่าวต่อไปนะครับทางอำเภอสันกำแพงได้มีการเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรหรือ Field Day นะครับต้อนรับฤดูการผลิตใหม่ชู สิบเอ็ด ฐานเรียนรู้หนุนนโยบายรัฐส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต
พอ
นายสุรพงษ์เชียกุล เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการเปิดงานจัดวันถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือ Field Day และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านม่วงเขียวหมู่ที่สี่ ตำบลล้องวัวแดง อำเภอสันกำแพงโดยมีเกษตรกรร่วมและมีการแสดงของกลุ่มแม่บ้านลำวงย้อนยุค สำหรับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านม่วงเขียวหมู่ที่สี่ ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ มีเกษตรกรต้นแบบเจ้าของแปลงเรียนรู้คือ นายบุญทรงยุติธรรม โดยปัจจุบันพื้นที่อำเภอสันกำแพงส่วนใหญ่ปลูกข้าวชั้นความเหมาะสมมากหรือระดับ เอส ไอ อ่าโทษทีนะครับ เอส หนึ่ง จำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ไร่ หรือร้อยละแปดสิบเจ็ด ซึ่งยังประสบปัญหากับปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูง ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ และโรคแมลงศัตรูพืชที่ลำบากนะครับ ดังนั้นจึงมีแนวทางการพัฒนาเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยใช้เทคโนโลยีเรียนรู้ผ่านแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกษตรกรสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้จริง ซึ่งมีฐานการเรียนรู้รวม สิบเอ็ด ฐาน ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัด เตรียมความพร้อมเกษตรกรเข้าสู่ฤดูการผลิต สอง ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ ในการวางแผนการผลิต การเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ การลดความเสี่ยงของผลผลิต การเชื่อมโยงเครือข่าย การบริหารจัดการระบบการผลิตตามแนวทางส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อให้เกษตรกรเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ ครับ ตอนนี้ก็อย่างที่แจ้งว่า เราเนี่ยมีการพัฒนานะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ตอนนี้ แม้แต่ภาคการเกษตรเองก็ตามนะครับก็ก็ก็ต้องมีการที่จะนำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัด ความสมบูรณ์ของดินนะครับ หรือระบบจัดการต่างๆเนี่ยเพื่อให้ผลผลิตของเราเนี่ย ก้าวหน้าหรือว่ามีการพัฒนา นะครับให้มีความแบบเหมือนกับว่ามีความนิ่งมากขึ้นนะครับ อยากได้ผลผลิตดีเนี่ยเราสามารถควบคุมได้โดยการใช้เทคโนโลยีนำมาช่วยนะครับ อย่างต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการนำเทคโนโลยีนะครับต่างๆ เพื่อมาในช่วยในการให้เกษตรกรของเขาไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวหรือปลูกผลไม้เนี่ยเพื่อที่จะให้ผลผลิตเนี่ยนิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ผลิตหรือปลูกตามธรรมชาติเนี่ยบางครั้งมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพฝนดินฟ้าอากาศนะครับ หรือว่าดินต่างๆเนี่ยทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่ไม่คงที่ทุกปี บางปีก็ได้น้อย บางปีก็ได้มาก บางปีบางปีเนี่ยก็ผลิตผลเนี่ยออกมาอาจจะสมบูรณ์ บางปีก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้สามารถช่วยเราได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ เพื่อที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตรของประเทศไทยเราเนี่ยสามารถที่จะนิ่งแล้วก็สามารถออกผลิตภัณฑ์ผลเนี่ยให้มันคงที่ได้ตลอดทั้งปีนะครับผมส่วนข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้มีการจัดทำบุญฉลอง สามสิบเก้า ปีเตรียมจัดกิจกรรมคืนความสุขแก่ประชาชนอย่างเต็มที่ ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมผู้เกี่ยวข้องได้ทำพิธีทำบุญพร้อมบวงสรวงบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากได้ร่วมกันทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ สามสิบเก้า รูปก่อนจะทำพิธีทางศาสนาและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าธรรมชาติและเป็นอาหารแก่สัตว์จำนวน สามร้อยเก้าสิบ ต้น นำร่องที่จะปลูกตลอดปีกว่า สามพันเก้าร้อย ต้นสำหรับถวายเป็นพระราชกุศลและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีรวมทั้งเป็นโอกาสเฉลิมฉลอง เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีของเมืองเชียงใหม่ด้วย นอกจากนี้ได้นำอาหารประเภทผลไม้และหญ้านำมาจัดเป็นขันโตกให้สัตว์ได้กินกันอิ่มอย่างสนุกสนานในแต่ละสัตว์ทั้งสิงโตและแพะ ค่างห้าสีและนาคจิ๋ว ทั้งนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมพิเศษครบรอบ สามสิบเก้า ปีสวนสัตว์เชียงใหม่คืนความสุขให้ประชาชนระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยให้ผู้ที่ซื้อบัตรเข้าเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่บัตรเข้าชมเชียงใหม่ซูอควาเรียมบัตรสโนโดมบัตรชมหมีแพนด้า และบัตรทาซานเอ็กซ์ตรีมสามารถนำบัตรที่เข้าชมเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่จัดเตรียมไว้ให้เพื่อลุ้นรับรางวัลต่างๆมากมายเช่นรถจักรยานโทรทัศน์ แอล อี ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆลุ้นรับรางวัลทุกวันที่ สิบหก ของเดือนโดยมอบรางวัลแรกเป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้ ครับกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ได้มีการครบรอบ สามสิบเก้า ปีนะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถพาลูกหลานนะครับหรือไปเที่ยวชมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ซูโคเรียมสโนโดม หรือไปชมหมีแพนด้านะครับแล้วก็ทาซานเอ็กซ์ตรีมเนี่ยสามารถนำบัตรดังกล่าวเนี่ยเขียนชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็หย่อนกล่องรับชิ้นส่วนที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่จัดเตรียมไว้ให้จะมีการจับฉลากทุกเดือนนะครับจับรางวัลแรกไปก็เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนก็คือเมื่อวันที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังไม่หมดลุ้นนะครับก็ยังสามารถหย่อนแล้วก็ ลุ้นรางวัลต่อไปได้ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมเดือนหน้านะครับแล้วก็มีระยะเวลาจนถึงตุลาคมเลยทีเดียวนะครับผมก็ไปเที่ยวชมสวนสัตว์แล้วก็ร่วมลุ้นรางวัลกันมากมายได้เลยนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ในรอบวันนี้พบกับผมและทีมงานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้องสองคนนี้มีคำถามเรื่องเพศมาถามคุณ
คือผมอยากถามว่า ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก ไม่ใส่ปลอกได้ไหมครับ
คือแฟนหนูชอบคนหน้าอกใหญ่อะค่ะ เราควรกินยาคุมดีไหมคะ
แล้วถ้าผมหลังนอก แฟนผมจะท้องไหมครับ
ถ้าเรายอมมีอะไรกับแฟน แฟนเราจะรักเรามากขึ้นไหมคะ
เราสมควรที่จะบอกเขาตอนไหน แล้วก็เราบอกเขาไปเนี่ยเด็กอยากลอง
สิ่งที่เราจะพูดไปเนี่ยมันถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เวลาลูกเขาสงสัยอะไรบางทีเขาไม่ถามเราก่อนเขาไปหาข้อมูลเองก่อน
เขาก็คืออยากรู้ว่ามัน ต้องมีอะไรมีเพศสัมพันธ์ยังไง
เขามีแฟนแล้วเราไม่ได้ไม่ได้สอนอะไรเขา เขาก็อาจจะ ท้องได้ค่ะ
แต่เราจะมารวมตัวกันคุยเรื่องเพศที่เรารู้สึกว่ามัน
ความคิดความเชื่อเรื่องเพศของผู้หญิง
ลูกดูสื่อโป๊
ตัวเองก็เลยคว้า iPad ลงมา มันกำลังดูหนังโป๊อยู่
ไม่ต้องปิดลูก ดูไปเลยแม่ดูด้วย
เรื่องเพศไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
เฮ้ยมาคุยกันเถอะมันคุยได้
ดึกแล้วจะไปไหนจ้า
อ๋อจะไปดูบอล
เชียร์ทีมตัวเต็งเหรอ
แง่สิ เฮ้ยอย่ากระพริบไฟสิ
พี่ต่อให้สองลูกครึ่งแทงไหม
หรือว่าพี่คือ ผีพนัน
หนีให้ไกล ถ้าใครชวนพนัน
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง มีประชามตินี่ต้องไปแสดงความคิดเห็นกันหน่อยละ
ช้าก่อนการจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญต้องแสดงให้ถูกหลักตามกฎหมายด้วยนะจ๊ะ
แล้วแสดงความคิดเห็นแบบไหนที่ทำได้หรือทำไม่ได้บ้างครับ
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเผยแพร่ความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมาย เช่นการแสดงความคิดเห็นด้วยวิธีการที่ไม่มีลักษณะผิดไปจากข้อเท็จจริงรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมหรือข่มขู่และไม่ขัดต่อกฎหมายอื่น
แต่ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยการเผยแพร่ข้อความ ภาพ เสียง ที่ผิดไปจากข้อเท็จจริง หรือมีลักษณะรุนแรง ก้าวร้าว หยาบคาย ปลุกระดม ข่มขู่
ไม่ว่าจะเผยแพร่โดยการสัมภาษณ์
การโพสต์ การแชร์ข้อความทางไลน์ เฟซบุ๊ก หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การทำสัญลักษณ์ หรือส่งเครื่องหมาย
การจัดเวทีสัมมนาอภิปราย โดยไม่มีหน่วยงานของรัฐ สถาบัน การศึกษา องค์กรสื่อมวลชนตามกฎหมายเข้าร่วม
การแจกจ่ายเอกสารแผ่นพับใบปลิว
รายงานข่าวจัดรายการสื่อในทางปลุกระดม
การติดป้าย เข็มกลัด ธง ริบบิ้น เสื้อ เครื่องหมาย
การรณรงค์ให้คล้อยตาม ปลุกระดม ขัดขวาง โดยมุ่งหวังให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง หนึ่ง ไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง สอง ให้ออกเสียงอย่างหนึ่งอย่างใด
การกระทำเหล่านี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ก่อความวุ่นวาย
ซึ่งอาจเป็นเหตุให้ผู้กระทำต้องรับโทษทางอาญาได้ จากนี้เราก็สามารถแสดงความคิดเห็นการออกเสียงประชามติได้อย่างถูกต้องกันแล้ว
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง ร่วมออกเสียงประชามติเวลา แปดถึงสิบหกนาฬิกา